Blue corner,
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เด็ดมวยเดือดครับ
twenty-nine years of age, one hundred seventy-eight centimeters tall, with a fight record of nineteen fights, twelve wins, and two draws.
วันนี้มาดูกันเลยครับ ไม่มีใครยอมใครกัน ครับรับรองว่า ใส่กัน แหลกแลกกันมัน อย่างแน่นอน
Representing France, please put your hands together for Mehdi Jacquadi.
นักมวยจากฝรั่งเศสครับเมดี้ชักคัวดี วัย ยี่สิบเก้า ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
มาแล้วสายโหดจากประเทศฝรั่งเศสครับคนนี้
สายโหดจากฝรั่งเศสครับ
อายุยี่สิบเก้า ปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตร
ในทีมของสิงห์มวยไทย
นี่คือเมดี้ชักคูดี จะลงเจอกับนักมวยจากประเทศไทยครับ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ จากจังหวัดชัยภูมิ ชกมาแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สามสิบเก้า และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือต้อนรับแสนรักสพลชัยภูมิ from Thailand
ลูกหลานจากจังหวัดชัยภูมิครับแล้วก็ศึกษาที่สถาบันการพละศึกษาชัยภูมิ นี่คือแสนรักสพลชัยภูมิครับ
แสนรักสพลชัยภูมิ
วัย ยี่สิบสาม ปีคู่ต่อกร ยี่สิบเก้า ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลงตัวที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ มาตัวใหญ่ๆใช้กรรมการ ตัวใหญ่ๆเหมือนกันครับเป่าเขี้ยวครับธันวุฒิรังรองอนุสรณ์ มามาลายทั้งตัวครับทางด้านของแสนรัก อ่ะเดี๋ยวดูครับจะเป็นยังไงครับชื่อหวานดีเหลือเกินครับ ประเภทของของใครใครก็หวงประมาณนั้นหรือเปล่าครับแสนรัก
โอ้โหดูครับจะฟันศอกแล้วครับ
อ้าวครับ
แต่เมดี้นี่คงจะไม่รักแล้วครับ
ลุยแหลกครับดูทรงแล้ว เดินเปิดเกมนะครับทางด้านของเมดี้
โอ้โหดูครับ ต่อยทั้งหมัดอัดทั้งศอก
แม่ฝรั่งเศสนี่เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีมวยไทยอยู่ในสายโอ้ยฟันศอกเข้าไปครับ อยู่ในสาย
ไปแล้วครับโอ้โหลงไปนั่งคุกเข่าครับงงง
โอ้โหโดน สุดเลยครับ ไม่ธรรมดาครับเมดี้ ตัวใหญ่อาวุธแรงด้วยนะครับ
ลุยต่อครับเดินอัดเลย
แล้วดูครับโอ้โห มาตั้งใจมาสับเลยครับ แม่เห็นเป็นข้าวมัน ไก่ตอนหรือไงครับหน้าเอาแลกบ้างครับ โอ้ยกองเชียร์ทั้งในเวทีหันมาเชียร์แสนรักบ้างเอา
โอ้ย
โอ้โหไม่มีเหงาไม่มีเหงา
แหมโดดเข่าเฟิร์มเลยครับเมดี้ชาโคดี้แต่ว่าตอนนี้ครับเดินลุยเดินต่อยแสนรัก
ใจถึงพึ่งได้จริงๆครับเมดี้ กล้าลุยกล้าอัดนะครับไม่สนต้นตำรับเลยครับดูครับ แล้วไม่มีกระพริบตาครับดูครับต่อยมวย หน้านี่แม่ พร้อมบวกเลยครับอาการพร้อมบวกครับเมดี้ โอ้นี่ครับ
โอ้โหกองเชียร์เชียร์กันมั่นจริงๆครับ
แม ใจหายใจคว่ำเลยครับ เห็นตัวเองโอ้เอาครับฟันสวน
แม่ตอนนี้รับอย่างเดียวครับ แม่ก็ปอไปไปมาแล้วครับแสนรักสพลชัยภูมิอ้าวต่อยสวนมา มีลุ้นโอ้โห
อุ้ยเอาแล้วครับ
บวกศอก
แม่มันพยาค่ะคู่นี้ ไม่มีใครยอมใครครับมันพยาค่ะมา หก
อ้าวแตกซะแล้วครับโอ้คิ้วขวาไปเลยครับ
อ้า ว แม่ฟันเขาตั้งนานครับ โดนบ้างก็หางคิ้วปริเลยครับเอาครับ
ขยับเข้ามา สายนำ แม่ต้องเกาะเชือกเลยครับแสนรักครับฝั่งซ้ายไม่ถึงอีก
ต้องระวังด้วยครับช่วงท้ายๆเรี่ยวแรงพละกำลังลูกเสียดสี โอ้เมดี้นี่แกเดินไม่หยุดจริงๆครับ อย่าออกอาการครับทางด้านของแสนรักห้ามออกอาการเด็ดขาดนะครับ เมดี้พร้อมขยี้แน่นอนครับ อืมหนึ่งนับครับ
น้ำลายเหนียวเลยครับแห่เดินเข้ามุมครับแสนรักสพลชัยภูมิ ดูภาพช้าครับ
โอ้มานี่มาโหดนะครับเจาะล่างเจาะล่างให้วงครับหลังจากนั้นก็ฟันโบ๊ะเข้าไปครับนี่ครับ
โอ้โหสุดขาเชือก
หล่น <laughs> คุกเข่าไม่ได้สารภาพรักนะครับ ลงไปฟังกรรมการนับครับว่าหลังจากนั้นแม่เดือนเดือดปุดปุดเลยครับไม่ครับ ยิ่งกว่าน้ำต้มกาแฟเช้าๆอีกครับแม่ทะลุองศาเดือดครับ
ไปกันต่อครับยกสองครับเด็ดมวยเดือดครับไม่มีใครยอมใครของจริงครับ ยกแรกผ่านมาแสดงให้เห็นแล้ว เข้ามาครับแข้งซ้าย แม่จะสกัดอยู่หรือเปล่าโอ้ยยังไงครับโอ้ยต่อยแล้วก็ไหลหลุดหรือเปล่าครับ
อ้าว โอ้ยุ่งเลยครับถ้าแบบนี้ยุ่งเลยครับ จบเลยครับถ้ากุมไหลอย่างเงี้ยไหวไหมดูอาการแล้วไม่น่ารอดนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับเรียบร้อยครับ
ยุ่งเลยครับโอ้กำลังเข้มข้นเลยครับ
โอ้ต่อยแล้วก็ไหลหลุดนะครับนี่ครับทิ้งขวาแบบเต็มๆ
แม่ นี่ครับ มันเหมือนมีอาการกล้ามเนื้อกระชากแล้วต่อยไม่โดนเป้านี่อันตรายแบบนี้นะครับ
ดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
นี่ครับโอ้ไปแขนไปโอ้ไปขัดนะครับแม่ต้องชมกรรมการครับ นี่ครับมันออกไปแล้วมันไปขัดครับ นี่ครับแม่กรรมการสุดยอดครับจากหนักเป็นเบาได้ ไม่ไหวครับแม่ กล้ามเนื้อมันกระชากเลยครับต่อยไม่เข้าเป้าครับ
ผู้ชนะของเรา by way of T K O in round number two from the blue corner.
และเป็นนักมวยจากฝรั่งเศสครับเมดี้ชากูดี้ครับเอาชนะเทคนิค Knockout แสนรักสพลชัยภูมิไปได้ในยกที่สอง